เราเล่าเรื่องผู้พันแซนเดอร์รอพวกเรานะ หมดแล้วไม่เอาแล้วจะปลิดชีพตัวเองละแล้วพอคิดได้ว่าทอดไก่ดีกว่า ก็เลยไม่ฆ่าตัวตาย เป็นคนที่แบบล้มเหลวจนภรรยาหอบลูกหนีเลยอะคิดดูว่าผู้ชายคนนี้ก็จะรู้สึกยังไงกับตัวเองแต่ตอนที่เขาทำสิ่งที่ basic ที่สุดใครๆก็ทอดไก่และไก่ก็เป็นอาหารที่แบบราคาไม่ได้หรูหราเป็นอาหารที่ไม่ได้หรูหราแล้วเขาก็ใช้วิธีการเดินตลาดนั่นแหละคือเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะให้คนมาชิมไก่หลังจากที่เขาเจอสูตรแล้วเนี่ยเขาต้องเคาะประตูบ้านเพื่อให้คนมาชิมไก่เขาเนี่ยโอ้หลายร้อยหลังคาเรือนนะครับกว่าที่มันจะถึงจุดระเบิดระหว่างที่เขาเคาะประตูบ้านเนี่ยเราคิดว่าสภาวะอารมณ์เขาเป็นยังไงสภาวะอารมณ์เขาสตรองแค่ไหนเราพูดถึงความศรัทธาแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อไปถึงระดับที่จะรู้สภาวะว่าความศรัทธาเป็นอย่างไรมันก็ได้แต่อ่านหนังสือมันก็ได้แต่ รู้ว่ามันต้องมีความศรัทธานะแต่เราไม่ได้ใช้ชีวิตแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไงให้ไปถึงระดับอารมณ์การสั่นสะเทือนที่เรียกว่าความศรัทธานะครับมันเป็นนามธรรมที่เราต้องใช้ชีวิตให้ไปถึงศาสตร์ของท่านนโปเลียนฮิลถ้าไปอ่านสมัยนั้นโลกของอเมริกาสมัยนั้นเป็นยุคที่ทำให้อเมริการุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้นะครับถ้าเป็นทีมฟุตบอลเนี่ยก็เป็นทีมฟุตบอลที่11ผู้เล่นในสนามเนี่ยโอ้โหแบบระดับโลกอ่ะทีมอื่นไม่มีใครสู้ได้นะครับ ยุคที่มีเฮนรี่ฟอร์ดยุคที่มีโทมัสเอดิสันยุคโทมัสเอดิสันเนี่ยก็มีนิโคลาเทสลาองค์ความรู้ของคนเหล่านี้เนี่ยนะครับยังไม่นับรวมท่านแอนดรูว์คาร์เนกี้ใครอีกมากมายเนี่ยนะครับท่านนโปเลียนฮิลเนี่ย40 ปีในการรวบรวมองค์ความรู้ทำเรื่องนามธรรมให้กลายเป็นเรื่องของรูปธรรมแต่ในยุคสมัยของท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำมาหากินมันเป็นเรื่องของการคือคนทุกข์ทรมานกับเศรษฐกิจกับการเงินผมว่ายุคนี้ก็ไม่ต่างกันเราก็ทุกข์ทรมานกับการวิ่งไล่ล่าหาเงินนะครับก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องวิ่งไปก่อนแต่เราก็ต้องหาชีวิตไปด้วยวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้กันว่าวิธีหาชีวิตผ่านอารมณ์ความรู้สึกของความเป็นเศรษฐีมันเป็นอย่างไรนะครับ